ฝากพวกเรานะต้องช่วยกันคิดแล้วก็ช่วยกันนำเสนอท่านไม่เห็นด้วยท่านก็ต้องช่วยกันบอกว่าผมไม่เห็นด้วยเพราะผลกระทบจากคนเจ็ดสิบสี่รายกับกระทบจากหนึ่งล้านสี่แสนรายเนี่ยจะเอากันอย่างไรนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่แนวโน้มที่จะเพิ่มมองก็คือว่าตอนนี้นโยบายของรัฐบาลเองนะครับเรื่องปราบเนื้อเถื่อนเนี่ยที่เอาจริงเอาจังไปแล้วอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องการเจรจาตลาดต่างประเทศนะครับตอนนี้นายกเองท่านก็นะ ท่านที่ผ่านมาก็เห็นรัฐบาลที่ทุกรัฐบาลนายก ไม่ก็จะไปจับเรื่องนี้อย่างจริงจังนะตอนนี้นายกท่านไปจีนท่านก็ไปเจรจาในเรื่องของการจะขายวัวให้จีนนะเพราะจีนนี่มีความต้องการเนื้ออยู่มากแล้วก็เยอะนะครับแต่ที่ผ่านมานะถ้าถามว่าจีนซื้อวัวเมืองไทยไหมซื้อนะในทางเรื่องที่จริงนะแต่ว่าในทางทางการแล้วจะไม่ซื้อเพราะว่าเขาบอกว่าประเทศไทยยังเป็นโรคปากเท้าเปื่อยอยู่เขาจะไม่นำเข้านะแต่ว่าจะนำเข้าจากลาวนำเข้าจากพม่านะครับอันนี้เรื่องก็เกี่ยวทางการเมืองนะเพราะแต่ว่าในเรื่องที่จริงแล้ววัวของเราก็ไปฟอกเป็นรุ่นสโลไปฟอกเป็นวัวลาวแล้วก็ข้ามเข้าไปนะครับอันนี้รัฐบาลก็ไปเจรจากับประเทศจีนนะซึ่งจีนนะครับถ้าพูดถึงรายละเอียดในเรื่องของการซื้อขายวัวนะครับมีบริษัทที่ทำธุรกิจในเรื่องวัวมีอยู่ทั้งหมดใหญ่ๆอยู่เจ็ดบริษัทนะครับเจ็ดบริษัทที่ทำในเรื่องของ ของค้าวัวนะครับเดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังว่าหลายคนหลายท่านอาจจะสนใจในเรื่องนี้ว่าบริษัทไหนบ้าง กรรมการประกาศตัดสินนะครับ
We're gonna start this class off with a young red bull, with a young red bull that's stout, heavy muscles, and I like the way he moves out. He's probably the heaviest muscle bull in the class.
ครับสำหรับโคหมายเลข สิบเจ็ด นะครับท่านบอกว่าเป็นโคที่มีสไตล์นะครับของลักษณะของมัดกล้ามเนื้อนะครับที่ดีมากๆนะครับมีลักษณะโครงสร้างเดินในสนามได้ดีมากนะครับ
I like the way he moves out. He, he's got a lot of set to his legs, which you like. He's got good feet and legs, and he moves out really smooth.
ซึ่งตอนเดินในสนามนะต้องบอกว่านะครับเป็นโคที่มีลักษณะโครงสร้างของกีบขานะครับการวางตำแหน่งของขาตอนก้าวขานะครับเดินในสนามได้ดีมากนะครับ
Second place bull I like a lot. He just doesn't quite have the mass as the volume of the calf, uh, in front of him. But a really nice calf. I like the way he's put together, level over the top, clean sheet, and he moves real smooth.
ครับสำหรับที่สองนะครับหมายเลขสามสิบสามนะท่านบอกว่าจริงๆแล้วนะเป็นโคที่มีลักษณะสไตล์นะครับแบบเดียวกับที่หนึ่งแต่วันนี้นะครับอาจจะมีความหนาความลึกนะครับขนาดเล็กลงมากว่านะครับแต่ว่าถือว่าเป็นโคที่เดินในสนามได้ดีนะครับมีความกระชับของแนวใต้ท้องมีแนวหลังที่ดีครับ
And the third place bull, very similar type of the first bull, two bulls in front of him, but he just doesn't quite have as much muscling in his hind quarter as the others in front.
ครับสำหรับที่สามนะครับท่านบอกว่านะครับจริงแล้วเป็นโคที่มีลักษณะนะครับของโครงสร้างลำตัวนะครับแบบเดียวกับที่หนึ่งที่สองแต่วันนี้นะครับถ้ามองในส่วนของบั้นท้ายนะครับอยากให้เติมมัดกล้ามเนื้อเข้าไปอีกนะครับขอบคุณมากครับ
นะครับรุ่นอายุหกถึงแปดเดือนนะครับกรรมการก็ กรรมการก็ชี้ขาดให้กับ ลูกหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับ วาย แซด แม็กแม็กมาหนึ่งหนึ่งทับเจ็ดนะครับจาก วาย แซด ภาคีฟาร์มนะครับ